ตอนนั้นประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ ผมเคยพาเข้ามาดู สมุนไพรนะครับ ชื่อว่าฟ้าทลายโจรซึ่ง คราวที่แล้วเราผิดหวังนะครับ เพราะว่า อ่ามีคนมาหาเห็ดแล้วก็เปิ้นทางจนโล่งเตียนหมดเลยนะครับ แต่วันนี้จะเข้าไปดูอีกรอบหนึ่ง ดูว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ คุณผู้ชม เห็ดอะไรเอ่ย ต้นบุกครับ เม็ดนี้มันจะสามารถแพร่กระจายไปได้นะครับ เพื่อขยายพันธุ์ โอ้เพียบเลย นี่ด้วยนะครับ นี่ก็ใช่นะครับ โอ้ต้นไม้ใหญ่มากเลยคุณผู้ชม ดูนี่ครับ ต้นไม้ใหญ่มาก สี่คนห้าคนโอบนะครับเนี่ย บริเวณนี้นะครับ ตอนนั้นเราเคยเข้ามาหา ต้นฟ้าทลายโจรนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า เราต้องผิดหวังเพราะว่า ชาวบ้านที่มาหาเห็ดเนี่ย อ่าเปิ้น มาลื้อเอาหญ้าเอาอย่างออกจนต้นฟ้าทลายโจรเนี่ยมันตายไม่ใช่ตายอะมันแบบ ถูกถอนออกไปนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากกลับมาดูอีกรอบหนึ่ง ว่ามันจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่แต่ดูๆแล้ว ความหวังของเขาริบหรี่มากนะครับ ไม่เจอเลยอะ หมดเหลือเลยครับคุณผู้ชม โอ้ ตายแล้ว อันนี้เปิ้นฮ้องว่าสมุนไพรชื่อว่าต้น ปิ้งแดงนะครับ ปิ้งแดงนี่อ่าจะเป็นจำพวกบำรุงเลือดนะครับเนาะดอกมันจะสีแดงแต่ว่า พอดอกมันสูงขึ้นเนี่ยมันมันจะเป็นสามชั้นเหมือนชัดนะครับ เป็นหลายๆชั้นเนาะแต่ว่า ตอนนี้มันก็ยังหนุ่มอยู่เนาะเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามันแก่แล้วเดี๋ยวก็มาถ่ายกันนะครับ ตอนนี้มันยังสังเกตยากอยู่แต่ที่แน่ๆสมุนไพรฟ้าทลายโจรของเราเนี่ย เอามันน่าจะเจอแล้วครับคุณผู้ชม เรียบร้อยไปละคือเปิ้นถอนทิ้งหมดเลยครับถอนทิ้งหรือว่ามาเก็บไปหมาหูนะ เพราะตอนนั้นเนี่ยมันมีเยอะรอบต้นไม้ใหญ่นี่เลยนะครับเนี่ย นี่ต้นเปานะครับไม่เปานะ ต้นเปานี่เวลาหน้าหน้าเห็ดออกเนี่ย เห็ดถอบเปามันจะออกใต้พื้นต้นนี่ครับ ก็คือมันจะเป็น เห็ดถอบคล้ายๆมันจะใหญ่กว่าเห็ดถอบปกตินะครับ โอ้มีดอกนี่ตัวดอกแอลดอกงามๆเนี่ยดอกอย่างนี้ เรียบร้อยได้ละ อ่าแมงนะครับ มองเผินๆอาจจะเหมือนมดเหมือนปวกนะครับคุณผู้ชม เราดูถ้าสมมุติว่าคนหมอหูจักเนี่ยจะบ่สามารถ แยกออกได้เลยระหว่างมดกับตัวนี้นะครับความจริงแล้วมันเป็นน่าจะเป็นในวงมดชนิดหนึ่งนะครับมันจะกินอ่าไข่ไม้อะครับเวลา มันจะกินพวกสมมุติว่าเรามีบ้านไม้อย่างต่างๆเนาะมันจะมีขี้ตะไคร่อย่างเกาะบ้านเนี่ยบ้านเราจะเก่าหมองนะครับแต่แมงเนี่ยมันจะไปเกาะกินขี้ตะไคร่เรียบร้อยแล้วเนี่ย อ่าบ้านจะไหม้ขึ้นมาทันทีเลยครับเหมือนกระดาษทรายเลยนะครับผม เพื่อนฮ้องว่าอย่างผมก็จำชื่อมันมาได้ต้องถามลุงดำนะครับลุงดำรู้จักชื่อมันอยู่แต่แมงนี่มันจะกินทำความสะอาดบ้านครับแมลงเทศบาลนี่นะ เคยหันในข่าว YouTube หรือว่าข่าวอย่างครั้งหนึ่งนะครับที่ว่ามันบุกไปกินบ้านคนบ้านไม้น่ะตึงบ้านเลยนะครับแต่ไม่ได้ทำให้ไม้เสียหายนะครับมันไม่ได้เจาะเข้าไปเนาะมันจะกินแค่ผิวไม้จนทำให้ไม้น่ะไหม้ขึ้นนะครับผม ไม่เจอ นี่นะครับคือดูว่า เห็ดถอบเปานะครับคุณผู้ชม คือเห็ดถอบใหญ่ๆนะเวลามันแก่แล้วมันจะแตกออกมานะครับนี่ครับก็ มันจะแตกออกมาเหมือนดอกเนี่ยเพื่อจะกระจายละอองของมันนะครับที่เป็นสปอร์ของมันเนี่ยเพื่อกระจายไปทั่วนี่นะครับบริเวณเนี่ยเพื่อขยายพันธุ์แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเราก็จะได้กินเห็ดถอบเปาเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เคยเห็นหรือเปล่านะครับ อันที่แตกออกมาเป็นแฉกๆเนี่ยมันเป็นเปลือกของเห็ดถอบนะครับส่วนที่อยู่ด้านในน่ะจะเป็นตัวสปอร์ของมันครับ ผมคิดว่าเคสนี้มาแน่ใจว่ามันเกิดจาก พายุฝนหรือว่าเกิดจาก ฝนตกเยอะแล้วดินมันนุ่มนะครับดินพอดินมันนุ่มเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะทำให้รากของต้นไม้เนี่ย บ่สามารถที่จะเกาะได้นะครับเรียบร้อยหักไปแล้วครับ โอ้โหอันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางไม่ต่ำกว่าสิบห้านิ้วนะครับคุณผู้ชมเนี่ย โอ้โหคือเดานะครับว่าต้นอะไรอย่าง นี่คือต้นกฐินนะครับคุณผู้ชม ต้นกฐินเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่าสิบห้านิ้วนะครับเป็นไปได้อย่างไร เออล้มไปแล้วครับ เดี๋ยวปาเข้าไปดู ตรงโคนมันครับอ๋อ อ๋อ คือหากมันลอยครับ หากมันลอยแล้วพอฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับ ดินมันอ่อนนุ่มครับ แล้วพอปลายน้ำหนักมันถ่วงลงเนี่ย มันก็เลยล้มนะครับผม แต่การล้มของต้นไม้ใหญ่เนี่ย โอ้โห ยิ่งตรงโคนนี่ประมาณยี่สิบนิ้วครับคุณผู้ชม ตรงโคนนี่ประมาณยี่สิบนิ้วได้นะครับ โอ้โห ใหญ่มาก ต้นกระถินนะครับเนี่ย <laughs> เนี่ยครับ ตัวมันเองล้มบดเท่าใด แต่ว่านี่เข้าไปดู อ่า มันพาต้นอื่นล้มไปด้วยครับนี่ นี่หักเลยครับผม หักไปเลย หลายต้นนะครับ หักต้นเดียว แต่ว่า เอ่อ โค่นต้นเดียว แต่ว่าทำให้ไม้อื่นหักไปหลายต้นเลยนะครับ เนี่ยครับ ไม่ใช่แค่ต้นกระถินครับผม หักไปหลายต้นเลย โอ้โห โอ้โห ดูดูสูงๆ รู้สึกจะมี บริเวณนี้แต่ก่อนมันมีต้นประดู่เลยนะครับ โอ้โห อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย ขี่รถผ่านนี่ต้องรีบๆหน่อยครับ รู้สึกว่ามันมีต้นประดู่อยู่ตรงนี้นะแต่ก่อน เพราะเคยมาถากเอาเปลือกประดู่นะไปย้อมแหนะครับแต่ก่อนนะ สมัยเป็นละอ่อนนะครับ เรียบร้อย อันตรายมากๆครับ โอเคนะครับผม ไปกันต่อ รู้สึกว่าผมเห็นกระรอกกระโดดลงมานะครับ ไปไหนแล้ว ไปแล้วกัน ถ้าผมเดาแบบผิด อันนี้น่าจะเป็นต้นประดู่ที่ผมบอกไปตะกี้นะครับ ว่าตอนเป็นละอ่อนเนี่ย ผมเคยมาถากเอาเปลือกมันนะครับ เพื่อไปย้อมแหนะครับ ใช่หรือไม่ดูหน่อย หันแม่นแต่ไม่ดูครับ เดี๋ยวต้องดมกลิ่นดูก่อน แม่นแต่ครับเนี่ยไม่ดู ต้นนี้แหละครับ แต่ก่อนมันมันยังเป็นต้นอยู่เนาะ เป็นต้นไม้ที่ยังดิบๆอยู่นะครับ แล้วก็ทีนี้มาถากเอาเปลือกมันไปย้อมแหนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ผมตายไปแล้ว ไปลุยต่อ วันนี้เข้ามาลึกถึงในสวนกลางป่าเลยนะครับ คุณผู้ชม นอกจากต้นไม้ในป่าจะหักแล้วเนี่ย ต้นลำไยเราก็ยังไม่เหลือนะครับ ดูนี่ โอ้โห ต้นนี้หลายปีแล้วนะครับเนี่ย โอ้ เรียบร้อย มันเกิดจากลมก็มันน่าจะใจ เพราะว่ามันหักแค่ต้นเดียวเนาะ ถ้าเกิดจากลมเนี่ย หมายความว่าต้นอื่นมันต้องหักตัวแล้วครับ อันนี้น่าจะเกิดจากดินมันนุ่มนะครับ ดินมันนุ่มแล้วก็ อ่า ฝนมันตกหลายวันดินมันนุ่มเรียบร้อยแล้วใบมันหนักเนาะ ใบมันหนักประจบกับน้ำฝนตกมาเพิ่มน้ำหนักให้ใบแหม มันก็เลยท่วงทำให้ลำต้นของมันเนี่ย อ่า ต้นนี้ที่ตอนมานี่น่าจะอันนี้ครับ ตอนที่มาปลูกแรกๆนะคือ มันน่าจะเป็นกิ่งง่าทั้งหลุมเนาะ แล้วทีนี้พอเอามาปลูกมันไม่ค่อยแข็งแรงครับ หักเลย พูดถึงถ้าเราปล่อยไว้อีกก็มันเป็นอย่างนะครับเนี่ย ปล่อยไว้ก็บ่ตายมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยครับ แต่คงจะบ่ปล่อยไว้แล้วครับคงจะตัดออกเนาะเพราะว่ามันจะไปเกะกะเวลาเขามา อ่า คนงานมาฉีดพ่นฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมันจะลากสายไปได้นะครับเนาะคงจะต้องเอาออกครับ เสียดายขนาดต้นนี้นี่น่าจะหลายปีแล้วนะครับเนี่ย เออแย่เลย เนี่ยอันวันนี้เป็นวันที่สองที่แดดออกนะครับผมก็เลยเข้ามาดูนะ ในสวนนะครับเรียบร้อย ยังไงครับทิวทัศน์ ตอนอยู่ในสวนลำไยไปนะครับอ่า ภูเขาสวยงามนะครับท้องฟ้ากับวันนี้ก็ปลอดโปร่งนะครับดูนี่โอ้สุดยอด นี่เป็นสวนครับสวนลำไยอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นป่านะครับ ป่าเข้าไป ไหนๆก็มาละ เดี๋ยวหาของกินติดไม้ติดมือไปเย็นนี้สักหน่อยนะครับ โอ้จะเติงมานี่สูงขนาด ต้องกระโดดเอาเนาะ เรียบร้อย เนี่ยเก็บมีดก่อน นี่นะครับ อาหารเย็นนี้อย่างมุดอ่ะ เอาไปก่อน เอานี่ถูหน่อยนะครับเนี่ย มันเป็นยางนะครับเขามันจะยศใช้รถเขานี่นะเขาก็เอาถูแค่ขี้ดินนี่ ไปถึงบ้านเขาถึงบ่เอาอยู่แล้วครับส่วนเนี้ยเขาต้องตัดทิ้งอยู่แล้วเนาะ นี่ยางมันก็จะหายไปนะครับ คงจะสรุปคลิปไปทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือเอาเข้าป่ามาแล้วนะครับสรุปว่าสมุนไพรนะครับผม ที่เราเจอในทุกๆปีนะครับปีนี้เรียบร้อยครับหามาได้แล้วนะครับแล้วก็ แต่ก็ยังดีที่ปลูกไว้ที่บ้านนะครับสำหรับฟ้าทลายโจรเนาะ แล้วทีนี้ เราเข้าป่ามาก็มาเจอต้นไม้หักเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม จากหลังจากที่เขา พายุเข้าฝนตกติดต่อมากันหลายวันนะครับ ผลกระทบของมันก็คือดินอ่อนนุ่มต้นไม้หักโค่นนะครับผมเดี๋ยวผมคง เดี๋ยวผมคงจะต้องลาไปอย่างเงี้ยก็คือว่าว้าว อย่างไร โดนยิงแล้วไง คงจะต้องลาไปเยอะนะครับ คือว่า ขี่รถไปตัวปิดคลิปไปตัวชมบรรยากาศนะครับผม สดชื่นสดชื่นนะครับผม เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดมากเลย บรรยากาศเหมือนกำลังจะทำบุญทำบุญสลากพัดนะครับผมนะถ้าไผ่เคยอยู่ภาคเหนือแล้ว นึกถึงบรรยากาศสลากพัดเนี่ยอารมณ์ปั๊มปั๊มอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ ประมาณตอนเนี้ย อารมณ์ประมาณนั้นแหละครับตอนเนี้ย อ่าถึงถนนแล้วนะครับผม ไป กดติดตามด้วยนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ